นะครับเดี๋ยวเชิญพี่ต่ายขึ้นมาบนเวทีสักรอบหนึ่งเสียงดังๆเลยแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
วันนี้พี่ต่ายมาถึงเซ็นทรัลมหาชัยรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ดีใจมากนะคะ ซึ่งมหาชัยเนี่ยก็ถือว่า เป็นพื้นที่ที่อบอุ่นเสมอมาทุกครั้งที่เวลาเรามางานคอนเสิร์ต เพราะว่าแถวเนี้ยคือเป็นเรียกว่าถิ่นเก่าก็ว่าได้
แหมผมก็เลยจะถามเลย
นานมากแล้วนะคะที่อาจจะตั้งแต่เป็นศิลปินฝึกหัดพี่ต่ายก็ไปกับพี่ผู้จัดการเนาะสถานีวิทยุเวลาเราจัดรายการเสร็จ
ครับ ครับ อ๋อโปรโมท
ใช่พี่ๆเขาก็จะพาออกมาแบบหา ชื่อเสียงโปรโมตตัวเองนะคะที่นี่ก็จะมีกลุ่มแฟนคลับที่เป็นหนุ่มสาวโรงงานที่อยู่ที่นี่พี่ต่ายได้มาที่นี่อยู่เรื่อยๆแล้วกลับมาแล้วก็ยังให้ความรู้สึกเดิมอยู่เลยค่ะ
ครับ อ๋อ โอ้ ผมรู้สึกว่าพี่ต่ายรู้สึกอิ่มเอมมากกับการ
ใช่
พูดถึงชาวมหาชัยตรงนี้นะเหมือนแบบเป็นถิ่นเก่าของเราอย่างนี้เหรอพี่
ใช่ใช่ ใช่ใช่
มีความภูมิใจกับการที่มาตรงนี้ได้ขับกล่อมบทเพลงให้ฟังตรงนี้ด้วยใช่ไหมพี่
ดีใจค่ะดีใจค่ะเพราะว่าก็เป็นพื้นที่ที่เรายังคงคิดถึง
ครับ
แล้วก็คอนเสิร์ตเนี่ยนับครั้งได้ต่อปี <laughs> กว่าจะได้มาคือเราไม่ได้มาบ่อยด้วยนะคะ
หมายถึงว่ากว่าจะได้มาที่มหาชัยเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอกาสคือคิวมันไม่ตรงกันว่างั้นเถอะ
ด้วยค่ะใช่ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เลยมาจัดคอนเสิร์ตซะในห้างเลยในศูนย์การค้าเซ็นทรัลมหาชัยเดี๋ยวตอนนี้พี่ต่ายพร้อมมากไหมครับ
ค่ะ ค่ะ พร้อมมากค่ะ
<laughs> ผมก็ตื่นเต้นแทนจริงๆอ่ะพี่ต่ายพร้อม 100% ใช่ไหมครับ
เกินร้อยเลยค่ะวันนี้
ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมมอบเวทีให้กับพี่ต่ายอรทัยครั
ขอบคุณค่ะ
บ
เอาล่ะวันนี้เรามาฟังเสียงจากทุกคนพร้อมกันดีกว่านะคะว่า เพลงต่อไปนี้ขึ้นมานะคะ จะยังจดจำกันได้ไหมว่าวันนั้นเคยให้กำลังใจต่ายอรทัย แบบไหนกันบ้างค่ะ ร้องไห้ทำไม จับมือหน่อยนะ ร้องไห้ด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ หัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวน้อยเก่าๆหอบกระเป๋าใบเดียวติดกายกราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบม.ปลายลาทุ่งดอกคูณสวัย มาอาศัยชายคาป่าปูน เอาแรงเป็นทุน สู้งานเงิน อนต่ำๆเก็บเงินเข้าเรียนภาคค่ำก่อความหวังหนทางเกื้อนคุณ สังคมเอ่ยใน ขาดแคลนน้ำใจเจือจุน ใช้ความอดทนแทนคน ให้ลืมสู่วัย อยู่เมืองสวรรค์ แต่เป็นทั้งชั้นติดดิน เป็นผู้รับใช้จนชินหูได้ยินแต่คำสั่งการ แต่ยังยิ้มได้ เพราะใจว่าดอกยาบานถึงอยู่ในที่ต่ำชั้น แต่ก็บานได้ทุกเมื่อ หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวน้อยเก่าๆแต่ใจสาวบ่ได้ราคา หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบฝันที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกฟ้า ถ่ายรูปปริญญา โชว์บนหลังคาบ้าน เรา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ